สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้มาเจอกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาช้อนกุ้งนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้คืออุปกรณ์แล้วก็มีถังน้ำนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ไหม โอ้โหโอ้ ดูค่ะดูค่ะ โหเยอะเลย จะให้ดูนะคะ เอาไม่เยอะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีด้วย บางทีต้องมาตอนเย็นๆ ถึงจะมีเยอะ แต่ว่า อันนี้เอาแค่พอกิน หล่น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  คิดว่าเท่านี้พอแล้ว สำหรับทานคนเดียว นะคะ ไม่เอาไปเยอะ แต่ว่าตัวสวยมาก ตัวสวยเชียว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ประมาณนี้ ไม่เยอะแต่ว่าพอกินพอดี ไม่เยอะจนเกินไป ที่เยอะก็กินไม่หมด เอามาแค่ พอประมาณ ขนาดนี้กำลังดี เหมาะกับการทานคนเดียวค่ะ เอามาล้างให้สะอาด อู้ ล่นล่นล่น มาล้างทำความสะอาดเอาเศษหญ้าเศษอะไรออก เหมือนกุ้งฝอยบ้านเราเลย นะ เรา จะไปเก็บ ใบ kale นะคะ มาดูสวนดงดิบอีกแล้ว จะมาเก็บใบ kale ใบ kale เนี่ยค่ะ เอาใบ เอาใบแก่ๆหน่อยเพราะจะทอด สัก สามใบพอเนาะ ใบแก่ อืม ใบ kale เอาไปใส่ เอาไปใส่ทอดมัน เอาโหระพา โหระพาสักนิดนึง เด็ดให้มันแตก โหระพาเอาอะไรใส่ พอเนาะ อันก้อยเลย อันนี้ก็คิดว่าคล้ายๆกับใบเล็บครุฑบ้านเรา กินได้ไหมอ่ะ ลองเล่นะ ไม่ลองไม่รู้ ใบ kale นี่เขาว่า superfood นี่เขาว่ามันมีประโยชน์มหาศาล อย่าใช้ปักหมากแรงต้องให้กุ้งมากว่าปักปักแถวนี้พอ พักหมักเลยไหมอ่ะ อืม อืม แต่ใช้ไข่เลยนะวะ ใช้ไข่จักโลก อืม ว่ากันไป ว่ากันไป ตามนั้นแหละ นี่แหละที่ ไม่ใช่กรุงที่จะเสียให้ไม่ปรือ โอ้มันโอเคอยู่ อืมไอ้ร้อยแต่คลุกคละคลุกคละล่ะ อืม อ่าไม่ใช่มันโบรนี่หัวนี่ อืม อืม มันก็โอเคอยู่นะคะคุณคะ คุณคะ ทอดมันกุ้งนะคะ ไม่ลูกกุ้งอะ เอาไปกุ้งมาใส่ที่ เอาไปกุ้งมาใส่ไอ้นี่ เพื่อความหอมใส่ไปผันนั้นแหละเรายังลุย มีเยอะแยะเรา ก็เลย ต้องเอามาใส่ อืมอืมอย่าเต้นอย่าเต้นโคโยตี้นะคะพี่กุ้ง จามทำกุ้งเต้น แต่ว่าเราไม่กินกุ้งเต้น เราอยากกินทอดมันกุ้ง นะคะ นี่เหวอร่อยแล้วนี่หอมแหมเอ้ยหอมใคร เครื่องแกงกันทำแบบแกงแกงคั่วภาคใต้นะคะ ฉันทำแบบ ketogenic เพราะว่าอ้วน อ้วนก็เลยต้องกินคีโต อืม เจโร่นี่เล็ดนะ I stir fry shrimp with curry paste mixed with coconut flour and Thai basil and kale leaf, and then come to fry. So we will see what going on. I'm not sure as well. Just try. อ่ะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ มาดูกัน มาดูกัน ว่าเป็นอย่างไร สีสวย เพราะมันมีสีเหลืองของเครื่องแกง โอเคไหมคะ นี่คือผลงานที่ออกมาแล้วนะคะ ไม่รู้อร่อยไหมโอเค